สวัสดีค่ะแม่น้อยทำสวนค่ะ วันนี้พามาดูมันเบอรี่ที่แม่น้อยตัดแต่งใบแล้วก็กิ่งเขาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ลูกสุกแล้วค่ะ กินได้แล้ว เห็นไหม หม่อนเชียงใหม่นะคะ นี่แม่น้อยก็เที่ยวเด็ดใบออก พอเขาติดลูกแล้วแม่น้อยก็จะเด็ดใบออกอย่างเงี้ยค่ะ ให้ลูกเขาได้ขยายให้เราค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย กิ่งนี้ค่ะ แล้วก็มากิ่งนี้ กิ่งนี้แม่น้อยเด็ดให้เขาแล้วค่ะ แล้วก็กิ่งนี้ ไล่ขึ้นมาแม่น้อยก็จะเด็ดใบออก ยอดแม่น้อยจะไปเจียวใส่ไข่ เนี่ยใส่ไข่เจียวอร่อยดีค่ะ เด็กว่าอร่อยดีค่ะ ลูกๆ พอเด็ดใบแล้วก็ติดลูกทุกกิ่งเลยนะคะ พอตัด เนี่ย พอตัดยอดเขาออกนะคะ แล้วก็เด็ดใบออกเนี่ย ก็จะติดลูกทุกกิ่งเลยค่ะ แล้วก็เนี่ยเด็ดออกไปเรื่อยๆ แม่น้อยก็จะเด็ดเอาไว้อย่างนี้นะคะ ให้เขาทยอยออกลูกจ้ะ เห็นไหม แล้วมากิ่งนี้ แม่น้อยก็เด็ด เนี่ยค่ะ แล้วก็เด็ด สุกแล้ว เด็ดใบให้เขาได้โดนแสงนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะเก็บไปปั่นกับสับปะรด ใบมันก็เอาไปปั่นได้นะป๊าป๊านะ ใบหม่อนนี่ก็ปั่นได้นะ ได้ไหมฮะ ไม่รู้ ไม่รู้ ใบกินสดได้ น่าจะกินสดได้นะคะ ได้ยินเจ๊ต้อมบอกว่ากินสดได้กินกับส้มตำอร่อยอร่อยเสียงเจ๊ว่างั้น เจ๊ว่าไงน้องก็ว่างั้นจ้ะ เดี๋ยวจะไปปั่นนะยอดเหลือไว้ปั่นดีกว่า เนี่ยค่ะ ยอดด้านบน เอาไว้ปั่นต้นเล็กๆนะคะ ต้นยังไม่ใหญ่มาก ปลูกได้ยังไม่ถึงปีเลยค่ะ ลูกก็ปั่นได้ ยอดก็ปั่นได้ ใบก็ปั่นได้ ก้านก็เอาไปต้มน้ำปลาร้าอร่อยอร่อย แซ่บนัว ไปแล้วค่ะ ไปปั่นน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพ เดี๋ยวจะเด็ดยอดมะระไปปั่นด้วย จะได้ขมๆ เด็กจะได้ไม่ต้องกิน อีอี ใช่ไหมน้องท็อป น้องท็อปถอนหายใจ น้องท็อปช่วยตากผ้าอยู่ค่ะ งอกเองทั้งนั้นแหละจ้านี่ นะ รอเอาไม้มาปักปักเป็นค้างให้เขานะคะ ไปแล้วจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้แม่น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ